ข้าวเหนียวแช่ดอกอัญชันมานำเด้อเพิ่มเข่าคุยเอาพี่น้องนะอืมคุยพริกใส่น้ำพี่น้อง เปิดคุยเห็ดปวกมันคำหมกหม้อบักแซ่บแซ่บพี่น้องจ้ามาเลาะสวนเลาะบ้านยามแลงบาดนี้มาเห็นพี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งสวยกันแอนแอนนี่แหละจ้าพี่น้องเห็ดหยังนี่เห็ดปวก เห็ดปวกน้อย เห็ดปวกน้อยบางคำเด้เนาะแม่ข่อยเอิ้นโอ้ยปีแม่ข่อยอยู่พ่อแม่เอ้ยเป็นหาบเก็บแต่ละมื้อพี่น้องพอมันมันขึ้นนำมันนี่ขึ้นนำหยังวะติพี่น้องนำตอไม้นี่แต่กี้มันเป็นต้นเพอร์ซิมอนพี่น้องนี่เห็นแต่ตอเออปุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยป๊าดไปเบิ่งไปหาทางใดแน่พี่น้องในตอผักกฐินนี่ตายก็มีพี่น้องสิมาเก็บอืมเบิ่งถอนเอาถอนเอาเนาะโอ้ยมันแต่กี้เกินหลายซะพี่น้องเพราะว่ามันค่ำแล้วพี่น้องมันเลยบานตอนเช้าได้ยินแต่คุณสามีเว้าอยู่ข่อยก็บ่บ่ตื่นบ่ลุกมาว่าอันเห็ดหลายหลายเธอก็ฟังอยู่พี่น้องข่อยก็ขี้คร้านลุกมานี่แหละว่าค่ำแล้วพี่น้องตอนนี้หกโมงหกโมงกว่าแล้วพี่น้องหกโมงสิทุ่มหนึ่งแล้วว่ามันก็คนเอิ้นเห็ดปวกบานค่ำเด้เนาะมันก็บานค่ำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยว่าโธ่ข่อยก็สิเก็บเอาไปหมกกินนี่แหละผักอีตู่บ่อึดสิเฮ็ดหมกหม้อหรือหมกใส่ใบตองบ่เฮ็ดหมกหม้อซะใส่ใบตองมันก็กระเทินพี่น้องเพราะว่ามันน้อยโพดมันมันบ่หลายคือตั้งแต่สมัยสังแม่อยู่โอ้ยสมัยสังแม่อยู่พี่น้องเอ้ยมื้อละก็หาบกะตาจนว่าจนขี้คร้านเก็บเอิ้นอันพี่น้องคนลาวแถวใกล้ๆเอิ้นเพิ่นมาเก็บเอาแล้วว่าป๊าดอีหล่าว่าซั่นหือแต่กี้มึงเฮ็ดหยังอยู่คือบ่บอกจักแหล้วข้อยบ่รู้ว่าพวกเจ้าสิกินเป็นอยู่ข่อยก็เก็บไปฝากเอื้อยว่าซั่นซุมื้อซุมื้อเอ้ยหมกพอหมกใส่ใบตองหมกหม้อกินจนเปิดจนล้าหั่นติเพิ่นเด้อ <laughs> เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดูเก็บเอาเก็บเอาพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดปวกบางคำเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งป๊าดมันบานมันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยมันสิทุ่มหนึ่งกว่าๆแล้วอเมริกาพี่น้องมันก็บานแล้วพุ่นน่ะแม่พุ่นน่ะเบิ่งก็บานนะข้อยก็เก็บเอานี่ล่ะพี่น้องบานแล้วมันก็บ่บ่แซ่บปานใดดอกพี่น้อง ก็หังอยากเอา ต้นจุ่มๆอิหยังอ่อนๆ ของอะไรเนาะอ่อนๆ มันก็จะกินแซ่บกิน ฮะนั่นเด้อ เก็บเอาใส่กระตานี่นะพี่น้องพุ่นน่ะ ได้เต็มครึ่งกระตาแล้วเด้ มา เก็บเอาเห็ดปวก เห็ดปวกบานคำ เพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้นเห็ดปวกบานคำละบ้านข้อย เพราะว่า มันสิ เวลายามค่ำแล้วมันสิบานพี่น้อง ตอนเช้ามันสิตูม มันบานแล้วมันก็สิถิ่มแก่ถิ่มซั่นตั่ว คันเราบ่มาเห็นมัน อ่า อันนี้เป็นเห็ดปวกบางคำ บ่แม่น บ่แม่นเห็ดปวก อ่า น้อยนำโพนพี่น้อง โอ้ย เก็บตึกน้อยนำโพนว่าซั้นหลาย สมัยแต่อยู่บ้านน้องสาวไปเก็บ โอเคจ้า เดี๋ยวรอเก็บรอลุ้นเด้อว่ามันสิได้หลายปานใด โอเคจ้า ขอเวลาเก็บก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้อง <laughs> ใครนอนส่อง มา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  เว้ย นอนส่อง นอนส่องเห็ดปวกบางคำ พู้นน่ะ โอ้ย ข้อยเก็บไปแล้วหมู่หนึ่งพี่น้อง <laughs> นอนเห็ดปวกบานคำ มาเก็บเห็ดปวกบางคำอยู่เมืองอเมริกานำข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย สิเก็บไปหมก <laughs> สิเฮ็ดหมกหม้อดอกพี่น้อง เอ้ย เมืองเมืองเมืองพี่น้อง เก็บเห็ดปวกบางคำ มันบานแล้ว บานแล้ว ทุ่มกว่าแล้วพี่น้องตอนนี้ ตอนนี้มันทุ่มกว่าๆแล้ว <laughs> ก็ได้ งามบ่ งามบ่พี่น้อง เห็ดปวกบางคำ มา เก็บเอา เออ นั่น มึงเด้อ มาเด้อ ไปกินหมกเห็ดปวกบานคำนำข่อยเด้อ พี่น้องเอ้ย นั่น เห็นบ่ โอ้ย โอ้ย ทุ่มกว่าก็ยังหอนเหี่ยแตกเหี่ยสะข่อย มึงดูพี่น้อง เห็ดปวกบานคำ น่ะ ได้ครึ่งกระตาแล้ว ขอเวลาเก็บ เห็ดปวกบานคำกันเด้อ พี่น้องเอ้ย เสือเสือให้น้องสาวนี่จ้า สิพาพี่น้องไปกิน หมกเห็ดปวกบานคำ นั่นนั่นนั่น แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บนั่น เห็ดปวกบานคำพี่น้อง เห็ดปวกบานคำบ้านเฮาพูนน่ะ ไปฮะนี่ สิไปเก็บผักอีตูไปเฮ็ดเห็ดปวกบานคำ คำ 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 <laughs> คักเด้อ ได้กินเห็ดปวกบานคำ งามบ่ โอเคค่ะคุณผู้ชม ได้ กินแลงได้แล้วพี่น้อง เก็บเห็ดปวกบางคำพู้นน่ะพี่น้อง ได้ครึ่งกระตา ได้หลายแล้วเด้พี่น้อง ครึ่งกระตา เห็ดปวกบางคำบาดนี้สิมาเก็บผักอีตู สิไปหมกใส่พี่น้อง ผักอีตูก็ในสวนนี่ล่ะเบิ่ง เก็บเอาโลดพี่น้อง มันบ่อึดบ่อยากซะ ไปเฮ็ดหมกหม้อ กินผู้เดียวข้อยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นะ ผักอีตูก็บักหลายๆพี่น้องเอ้ย อยู่ในสวน บ่ได้ซื้อบ่ได้หาดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อบ่ได้หา อยู่ในสวนก็มีให้กิน พี่น้องเอ้ยเก็บผักอีตู ผักอีตูพันธุ์แท้อีสานพันธุ์แท้พี่น้องเอ้ย หอมหอมพี่น้อง ไป ไปทำหมก หม้อเห็ดปวกบานคำใส่ผักอีตูแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ยจวดบึ้ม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  มาบาดพี่น้องเอ้ย ได้เห็ดปวกบานคำมาสิมาเฮ็ดหมกหม้อ อันดับแรกนะคะก็สิปรุงเครื่อง นี่ เกลือนิดเดียวพี่น้องบ่ต้องใส่หลายเหยาะน้ำปลาแดก นั่นใส่น้ำปลาลงไปบาดนี้พี่น้องเอ้ย นั่น พอข่อยแล้วใส่แต่เกลือพี่น้องนี่ราชาขับสารพิษพี่น้อง คือรางจืดนั่นเองนะคะเครื่องหอมเครื่องเทศ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดฝานแว่นพริกกระเทียมหอมทับๆลงไปราชาเฮาเห็ดเฮานี่แหละพี่น้อง สิหมกหม้อเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ใส่น้ำหอมบัวลงไปก่อนกับผักอีตูน้อยหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาปกหน้า อ่า เริ่มหอมแล้วพี่น้องบาดนี้เฮาก็สิปิดฝาไว้ เปิดไฟปานกลางเฮาก็สิหมกหม้อไว้ประมาณสิบห้านาทีก็ได้กินจ้าคุณผู้ชมมากินหมกเห็ดนำกันเด้อ มาเบิ่งพี่น้องสิบห้านาทีผ่านไปนานเห็นว่าพี่น้อง ข้อยบอกเจ้าแล้วว่าบ่ต้องใส่น้ำการหมกหม้อพ่อข้อยบอกคุณซิมเบิ่งดูพี่น้องซิมเบิ่งน้ำมัน หืม แซ่บนัวพอดีเลยพี่น้องเอ้ยบาดที่นี่สุดท้าย ผักอีตูกับหอมบัวอ่าผักอีตูยุบสลดแล้วก็มากิน ไป ไปกันจ้า มาเบิ่งบาดที่นี่พี่น้อง หมกหม้อ เห็ด หูยอายห่วยๆเห็ดปวกบางคำผู้หลักพี่น้องเบิ่งผักอีตูบักหลายหอม มาเด้อเตะดังเลยพี่น้องเอ้ยผู้ใด หมกหม้อ มาเด้อกินน้ำกันเด้อแซ่บๆอ่า ข้าวเหนียวแช่ดอกอัญชันมานำกินเหลือบ่ผู้เดียวพี่น้อง <laughs> มาขวมบึ๊บเลือดมา ขวมลง บึ้มเลือดน่ะ เห็นบ่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินหมกหม้อ เห็ดปวกบางคำอยู่ในสวนนี่แหละพี่น้องไปเก็บใส่เครื่องสมุนไพรหลายๆแล้วก็ ใบลางจืด ขับสารพิษ หมกหมอหมกหยังก็สามพี่น้อง หอมมา ดื่มน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพบำรุงและบำบัดได้เลยนะคะ มาว่าที่นี่ข้าวเหนียวแช่ดอกอัญชันมานำเด้อพี่น้องเอ้ยมาคุยเอาหมกเห็ดฮ้อนไอ้หูไอ้พี่น้องเอ้ยเฮ้ยฮ้อนลูกลิงลูกลิงว้ายกินได้บ่น้อฮะนี่มันคือมาฮ้อนแท้เนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาหมกเห็ดปวกอืมเพิ่มเข่าคุยเอาพี่น้องนะอืมถ้าลูกโดดหอมหืนเผ็ดจ้าหืมหืมบ่ให้น้ำมันก็มีน้ำมันก็มีน้ำเอาเองพี่น้องอืมคุยพริกใส่น้ำพี่น้องเปิดผักอีตู้ใส่หลายๆเบิ่งดูพี่น้องหอมเอ้ยพี่น้องเอ้ยคุยเห็ดปวกมันคำหมกหม้อบักแซ่บๆอืมคุยหมกเห็ดปวกหูยหมกหม้อเห็ดปวกแซ่บๆอืมมาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อว่าบ่อื่นเด้อืมแซ่บอืมแซ่บพี่น้องอืมอืมฮะอืมอืมหมกเห็ดปวกแซ่บๆแซ่บคักโอเคนะคะขอเวลาตรวจจัดฟาดบึ้งแดบคักเลยเด้อพี่น้องเอ้ย